สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะยุ่งๆหน่อยนะครับเห็นไหม กำลังทำบัญชีเลยกำลังทำบัญชีเลยเนี่ยดูยุ่งว่าวุ่นวายหมดเลยนะ นะครับ ร้านเราก็ยังเปิดอยู่ปกตินะยังเปิดอยู่ปกตินะครับตอนนี้เนาะเราก็จัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ปุ๋ยยาฮอร์โมนอาหารเสริมพืชอย่าลืมนะเราเปิดร้านมาแล้วเนี่ย30 กว่าปีนะ30 กว่าปีนะครับร้านเรามีชื่อเสียงนะคุณภาพซื่อสัตย์ยุติธรรม สั่งมาได้นะครับสั่งมาได้นะครับส่งจริงนะครับไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวลนะครับเราส่งจริงนะครับสวนใหญ่ๆนี่เราส่งไปทั่วเลยนะครับเราขายส่งขายถูกขายเร็วขายไวต้องที่สมศักดิ์พาณิชย์ริมปิงลำพูนนะเบอร์โทรเอาไหม0800331188นะเผื่อแฟนใหม่แฟนเก่าคิดถึงก็โทรมาหากันได้นะจ๊ะ 0800331188นะครับเราจะส่งทั่วประเทศนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะท่องเที่ยวต่างประเทศซื้อแล้วซื้อแล้วได้เลยนะไม่ต้องไปชิงโชคไม่ต้องไปจับฉลากใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้เนาะนะครับทักมาได้นะทักมาได้นะสมศักดิ์พาณิชย์ลำพูนนะตอนนี้นะครับเปิดร้านมาแล้ว30 กว่าปีอย่าลืมเบอร์โทรให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ0800331188นะจ๊ะ นะครับสวัสดีครับผม